อ่าผมก็สวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Miw Gaming นะผมมาวันนี้กลับมาอัดคลิปอีกรอบนะผม มาเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเรือประจันบานล่องหนของอเมริกานะผมเรือประจันบานที่แบบว่า โคตรแพงนะผม ประมาณคือมันเพิ่มราคานะครับ Android อ่ะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะผมโอ้ my god แรงมาก แพงจัด นะผมเรือประจันบานของอเมริกานะ แต่รูปทรงก็เท่ผมรูปทรงเท่มากเลย รูปทรงเหมือนเรือแบบเรือประจันบานในอนาคตอย่างเงี้ย ครับส่วนมากของอเมริกานี่จะเท่ทุกลำผมพวกเครื่องบินพวกเรือนี่คือเท่ทุกลำเลยของอเมริกานะครับผม สวย นะอืม มาเดี๋ยวเราไปดูค่าสถานะของลำนี้กันดีกว่านะผมว่ามันมีอะไรโดดเด่นมั้งนะผมไปดูกันเลย มาเรามาที่หน้าอัปเกรดนะผม ลำนี้นะผม ชื่อว่า Pan Spatial Teton นะผม เป็นเรือเตตันนะ ในดูคำอธิบายสิมีอะไรบ้าง อ๋อเนี่ยผม เป็นมันเป็นเรือที่มีเป็นแนวคิดขั้นสูงของเรือประจันบานล่องหนอเนกประสงค์นะผม ตั้งชื่อตามเทือกเขาที่มีชื่อเดียวกันนะผม ซึ่งเป็นลักษณะของพลังที่ไม่เคยมีมาก่อน การต่อต้านอย่างไม่ย่อท้อความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง มันอเนกประสงค์อันตรายมาก สามารถโจมตีเรือได้ทุกประเภทระยะไกล อ๋อ ก็ถือว่าเป็นเรือที่โหดนะ มาเดี๋ยวเราไปดูความแข็งแรงดีกว่า เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาเตตันมาเทียบกับฮวาชิงนะ ความแข็งแรงนะผม เนี่ยจะได้รู้เลยว่า ใครมันโกงกว่านะผม มาเริ่มจากความแข็งแรงของเตตันก่อนเลย อันเนี้ยห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันนะผม ถือว่าน้อย น้อยกว่าฮาชิง ฮวาชิงหกแสนสี่พันห้าร้อยฮวาชิงเยอะกว่าประมาณสามหมื่นนะผม เลือดนะ เลือดอันนี้ความเร็ว สิบแปดจุดสี่นะผม ความเร็วของ เอ่อ เตตัน เรามาดูของจีนนะ สิบเก้านะผม เยอะกว่าไหม เยอะกว่า มา ความคล่องแคล่ว เก้าจุดแปด นะผม เทียบกับของฮวาชิงนะ สิบจุดเจ็ด นะผม อืม ถือว่าเยอะกว่า นะผม ฮวาชิงนี่นำโด่งเลย แล้วก็เรดาร์ แปดกิโลนะผม แปดกิโล อ่ะ ดูของจีนบ้าง อ่ะ แปดกิโลเหมือนกัน อ่ะ โซน่าของฮวาชิง สองกิโลนะผม ดูของเตตันบ้าง อ่ะ รอบนี้เตตันเยอะกว่านะผม สองกิโลสี่สิบเมตรนะผม ถือว่ามีนำอยู่อันเดียวคือโซน่าครับผม มาเดี๋ยวเราไปดู เอ็ม สาม ครับ เอ็ม สาม Missile ของอเมริกานะ เนี่ยครับ ช่องยิงนี้นะ เป็นช่องยิงที่แบบว่าอยู่ตรงเนี้ยผม เนี่ยอยู่มุมมุมเหลื่อมๆตรงเนี้ย เออ เป็นแบบ เป็นช่องช่องยิง missile ที่แปลกมากเลย เออ มันดูเท่นะผม มาเดี๋ยวเราไปดูความเสียหายก่อนเลย ความเสียหายของ missile นี้คือลูกละ สองพันแปดร้อย นะผม เอ้ย สองหมื่น ตัวเดียว สองหมื่นแปดร้อย นะ ยิงออกประมาณสี่ลูกนะผม ก็รวมกัน รวมกันก็ประมาณ แปดหมื่นสามพัน นะผม แปดหมื่นสามพัน ถ้วนๆนะ ไม่มี critical นะผม แล้วก็พิสัย สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด กิโลเมตรนะผม สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด กิโลเมตร แล้วก็เวลาบรรจุ สิบจุดศูนย์แปด วินาทีนะผม เนี่ยเวลาบรรจุถือว่านานนะ อืม ผมว่านานเพราะผมลองเล่นมาแล้ว มันบรรจุนานมากเลย ถ้าเกิดประมาณสักเจ็ดวิอย่างเงี้ยก็โอเค อันนี้แปดสิบวิมันนานไปนะผม แล้วก็จำนวนอาวุธ สิบเจ็ด ชุดนะผม มี สิบเจ็ด ชุดนะ ส่วนอันนี้ปืน ผมไม่แน่ใจมันอ่านถูกป่ะนะ มันอ่านว่า G N F G N F นะ หน้า G N F นะผม เป็นปืนที่ปืนสี่ร้อยหก มม นะผม ความเสียหายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย ผมถือว่าเยอะกว่านะ เนี่ยถือว่าเยอะ เยอะกว่านี้ เนี่ยเยอะกว่า อันนี้ หมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ นะผม ต่อนัดนะ อันนี้ต่อนัดอยู่ที่ หมื่นห้าพันหกร้อย นะผม แต่ขอร้องเถอะอย่า nerf เถอะ อืม แค่นี้เรืออเมริกาก็ไม่มีที่จะยืนแล้วผม เรือจีนนี่นำโด่งทุกลำจริงๆ อืม เราฟ้าเรืออเมริกาด้อยหมดเลย นะครับ พิสัยอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสามสาม กิโลเมตรนะผม ของอันนี้ แล้วก็เวลาบรรจุ อันนี้เป็นบรรจุนานนะ บรรจุ สิบสองจุดเก้าห้า ตีเป็น สิบ สิบสาม วิเลยนะผม ถือว่าบรรจุนานมากอันเนี้ย บรรจุนานกว่าฮาชิง ฮาชิงเท่าไหร่ เนี่ย ฮาชิง สิบเจ็ด วินะผม เวลาบรรจุ นี่ นี่ล่อไป สิบสาม วิเลยนะผม เวลาบรรจุถือว่านาน นานประมาณสองวิอะ ถึงว่าล่ะ โหลดอย่างช้าเลยนะผม ปืนอันนี้ บรรจุช้านะครับ แต่แรง นะครับ เครื่องยิงระเบิดนะ เครื่องยิงระเบิดของอันนี้ชื่อว่า T Launcher สองห้าสี่ มม นะผม สองร้อยห้าสิบสี่ นะครับผม ความเสียหายต่อลูกอยู่ที่ สองพันแปดร้อยหกสิบ นะผม ต่อลูกนะ ยิงออกประมาณสัก หกมั้ง น่าจะหกผม ห้าหกเนี่ยแหละ เออ ห้าหกรอบนะผม ไม่รู้เรื่องไม่ถูกกัน นั่นแหละ ยิงออกมาห้าหกนัดนะผม นั่นแหละ แล้วก็พิสัยอยู่ที่ สิบจุดสี่ศูนย์ กิโลเมตรนะผม ถือว่าไกลอยู่พิสัย เวลาบรรจุอันนี้บรรจุไวนะ ผมลองเล่นมาแล้ว บรรจุไวมาก ห้าวิเอง อืม ห้าวิเลย แล้วก็จำนวนอาวุธอยู่ที่ ยี่สิบสาม นะผม ยี่สิบสาม ชุดนะ นะครับ สำหรับเกมเชื่อนี้นะผม มาต่อไปตอร์ปิโด เอ ที สาม นะผม ตอร์ปิโดของอเมริกานะผม เอาก็คืออาวุธอเมริกาทั้งหมดเนี่ยคือล็อกหมดเลยนะ ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะผม คือล็อกแล้วแล้วอะนะผม แล้วก็อันเนี้ยลูกละหมื่นห้าหกร้อยนะผม เป็นตอร์ปิโดที่แบบว่าโคตรเบา เบามาก ผมลองไปเล่นมาแล้ว ยิงไม่ระคายเคืองเรือดำน้ำเลยนะผม แปลว่าเรือดำน้ำแบบเหมือนมดมดกัดอะอย่างนั้นเลยอะ เออ เพราะว่าเขาควร buff ตอร์ปิโดให้ damage มันแรงกว่านี้หน่อยจะดีมาก อันเนี้ยดาตอร์ปิโด damage เบามากเลย นะหมื่นห้าต่อลูกนะ สองลูกก็ประมาณสามหมื่น สามหมื่นหนึ่งพันนะผม นี่สองลูกนะ สองลูกสามหมื่นหนึ่งพันกว่าๆเองนะ ถือว่าเบาโคตรเลยตอร์ปิโด แล้วก็ระยะสั้นด้วยนะผม ระยะแค่หกกิโลเอง เป็นตอร์ปิโดที่แบบว่าเบาไม่พอระยะสั้นด้วย เวลาบรรจุก็ถือว่าน่าบรรจุไวอยู่ในเจ็ดวิ เออบรรจุไวนะผม มีจำนวนอาวุธ ยี่สิบสาม นะผม เนี่ยสองสองอันเนี้ยไม่ดี ความเสียหายกับพิสัยนะผม พิสัยสั้นเกิน แล้วก็ความเสียหาย ความเสียหายอันนี้คืออันนั้นมาก เบานะผมยิงไม่ระคายเคืองเรือดำน้ำเลยนะผมเนี่ยตอร์ปิโดนะบอกว่าเขาควร buff อันนี้หน่อยเนี่ยตอร์ปิโด เอ ที สาม อืม เรือต้องแพ้แต่ให้ของมาแบบอืมมันไม่ไม่ดีเลยนะผม มันเบาอ่ะ นะครับต่อไปก็จรวดต่อต้านอากาศยานนะผมเป็นจรวดตาร์นะเออจรวดตาร์ ที เอส ดับเบิล เอ ดี นะผม ความเสียหายต่อลูกประมาณหกร้อยห้าสิบนะผม หกร้อยห้าสิบ แล้วก็พีไฟอยู่ที่ สามจุดเก้าศูนย์ กิโลเมตรถือว่าไกลนะตีมสี่กิโลเลยพีไฟไกลนะผมแล้วก็เวลาบรรจุอันนี้บรรจุไว สองจุดสี่ห้า นะผมถือว่าไวอยู่ ต่อไปก็ริม หนึ่งห้าหก เอ นะผมอยู่ข้างหลังเลยนะ เป็นช่องจรวดที่แบบแปลกอยู่นะเออมันเอียงด้านข้าง แล้วก็อันเนี้ยถือว่าแรงหน่อยผมถือว่าความเสียหายอยู่ที่ต่อลูกนะหนึ่งเก้าห้าศูนย์นะผม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ พีไฟอยู่ที่ สามจุดเก้าศูนย์ ถือว่าตีเกือบเป็นสี่กิโลแล้วผมอืมเกือบสี่กิโลเลยอันเนี้ยอันนี้บรรจุไวกว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะผม เป็นเบิร์ดหนึ่งออกสองออกสองลูกนะอันเนี้ยจรวดนี้ แล้วก็จรวด ที เอ็ม เอส เอ เอ็ม นะผม ผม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 ว่าผมจะเรียกว่า ที เอ็ม SAM นะอืมมันจะมันออกแบบ SAM ที เอ็ม SAM นะผมจรวดเนี่ย เออออกแนวฟรีแรมนะผมแต่ว่ามันจะ advance กับฟรีแรมหน่อย เนี่ยผมความเสียหายที่ เก้าจุดเจ็ดห้า นะครับต่อลูกนะ แล้วก็พี่ฝ่ายอยู่ที่ สามจุดเก้าศูนย์ เหมือนกันเลยนะผมเป็นสี่กิโลเลยนะผมแล้วก็เวลาบรรจุอันนี้นานหน่อยนะบรรจุ สามจุดห้าศูนย์ เนี่ย อืมถือว่าบรรจุนานนะผมมีสี่ป้อมนะนี้ เนี่ยผมมีมีสี่ป้อมนะปืนสี่ป้อม grenade launcher สี่ป้อมนะผมซ้ายซ้ายขวา แล้วก็ตอร์ปิโดอยู่นี่ครับเนี่ยตอร์ปิโดเป็นฝาเปิดอยู่ข้างหน้าตรงนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้อยู่ข้างหลังอันนี้อยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าแล้วก็ข้างบนนะ เนี่ยมันอยู่ข้างหน้าแล้วก็บนหัวเรือนะครับเนี่ยบนหัวเรืออยู่ตรงธงแรกเนี่ยอืมแล้วก็ หลังเรือนะผมหลังเรืออยู่ข้างๆป้อมปืนสองป้อมนะผม มีสี่ป้อมนะอันนี้ นะครับพอเทียบเทียบกับฮาชิงแล้วแบบดูค่าสถานะคือต่ำต่ำมากเลยผมต่ำกว่าฮาชิงเยอะเลย แต่ว่าไอ้เรื่อง damage ความแรงเนี่ย ทุกอย่างดีหมดนะเออยกเว้นอันนี้ยกเว้นตอร์ปิโดที่แบบว่าเบาเบาเกินตอร์ปิโดแบบไม่ได้คลายเครื่องเรือดำน้ำเลย นะครับ มาเดี๋ยวเราไปเล่นเดี๋ยวผมไปจะไปเล่นให้ดูกันนะครับผมว่ามันจะ ดีหรือเปล่านะผม ดีไหมเนี่ยเดี๋ยวผมไปดูกันโอเค let's go มา เกมแรก เดี๋ยวเฟลเกมแรกนี้จะรอดหรือว่าจะร่วงกันนะผม จะได้รู้กันเลย สปอยก่อน เจอแล้วโอ้โห มันจะเริ่มมีอาการหน่วงๆนะผม เกมนี้อัดคลิปอะไรคือแลกทุกที อุ้ยเรือดำน้ำ อยากทุกคนดูนะเดี๋ยวผมจะลองยิงเรือดำน้ำจะได้รู้ว่า damage มันจะขนาดไหน เนี่ยครับ ไอ้ฮอเรือดำน้ำ stealth เนี่ยโอ้โหจริงๆแล้วว่า จะบอกว่าเราเนี่ยเป็นเรือ stealth นะผมเป็นเรือ stealth ล่องหนนะแต่แบบว่าแต่ตอนเนี้ยคือมันไม่ stealth ละ ตอนนี้คือมันโดนเห็นหมดละ โอ้โหความ stealth หายหมดเลย อันนี้หัวฉิงแน่เลยนี่ไงชัด อุ้ยไม่ได้ว่ะ เกมแรก เกมแรกก็ตายแล้ววะ ไม่ก็ ครับเกมที่สอง เมื่อกี้เกมแรกก็ตายอนาถละ มาบอก เรือ stealth แต่ว่าไม่ stealth เลยนะผมโดนเห็นก่อนตลอด เครื่องบินมา เอาละเริ่มมีการแหลก ยิงใครก่อนดีวะมีสคอปอ่ะ มีสคอปกันด้วยเนี่ยมันแหลกมากคนดู เนี่ยผมเลยเล่นไม่ค่อยได้เลยมันแหลกมันยิงใครไม่ค่อยตาย โหแหลกไปไหน เนี่ยจรวดมามามาเป็นร้อย มันจะเล่นได้ไงอยากจะรู้จริง เกมแหลกจัด เกมมันแหลกเกินนะผม ดูเฟรมเฟรมแดงเทือกเลยอะ เนี่ยตายแก โอ้โห เกมมีอะไรดีมั้งเนี่ย มามา ต่อเกมที่สามอย่างไว เกมมันแหลกเกินมันเล่นไม่ได้เลยอะเนี่ยฮวาชิงและเกมนี้เจอฮวาชิง บ้าบอ เล่นเกมนี้เพราะตายเพราะว่าเกมแหลกนี่แหละ <laughs> อ่ะมีเสียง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 ช็อต โหแอบด้วย อือหือลวง เนี่ยขวามือเต็มเลยเนี่ยขวามือสี่ลำเลยเนี่ย ตรงเนี้ยเพราะมีหัวชิงกับอีฟาคอปด้วยนะฟังฟังฟังประตู อุ้ยประจันบานล่มหนึ่งใช่ไหมละ แมซ่า จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย แฟร์ด้วย โอ้โห ผมว่าต้องรอมันมาหาอย่างเดียวแล้ว มีใครมาเนี่ย ดำน้ำ จะรอดไหมเนี่ย มันปล่อยตัวรอดตอร์ปิโดมา อุ้ย มาละ มาละ โอ้โห ล้มสอง ไม่น่ารอด ไม่รอดแล้วขนาดนี้
Electromagnetic spectrum.
โอ้โห มาชิงด้วย จะรอดมาดูกัน เนี่ย ลุมขนาดนี้ โอ้ อยากจะรู้เหมือนกันว่าเกมนี้มันจะรอดไหม มาชิงเกมนี้ เพราะว่าถ้าเกมไม่แหลกอะ ถ้าเกมไม่แหลกยังไง ยังไงก็ชนะ นี้มันแหลกมาเลยแพ้ ตามเมื่อกี้อะไม่แหลก แต่ว่าเพื่อนโดนยิงก่อน นู่น สามลำหายไปเลย เนี่ย ศัตรูอยู่นู่นหมดเลยเนี่ย เนี่ย แอบอยู่ ดูดิศัตรูมีอะไรบ้างวะ เอจิสกับแฮมเชียร์ ครับผม ครับ นี่ยังไม่เจอ นี่ยังไม่บวกศัตรูนะผม เนี่ย เฟรมแดงแหละ เห็นปะ เริ่มแดงแล้ว แหลกมากเกมนี้ เนี่ย มีคนแอบอยู่ตรงนั้น เจอแล้ว ชาร์จเลย เนี่ยครับผม เรือ stealth แต่ไม่ stealth นะ อันเนี้ย ไม่ล่องหนเลย ใครออกมาเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้สามลำเลยเหรอ ข้างหลังก่อนเนี่ย ไม่มีความโดนเลย ดูดูรอดมา อาจารย์บาสฟองลำต้านไว้อยู่ ประตูไม่ออกมาผมไม่ออกมาเราเราเราก็ยิงไม่ได้ เพราะว่าชี้ขวาดีกว่า เออประตูไม่อ้อมมา แล้วผมจะตามตามชนเกาะมาเนี่ย โอ้โหตัวรอดตอร์ปิโดหายเลย เนี่ยทุกคนดูนะ จะได้รู้ว่า damage ตอร์ปิโดมาขนาดไหน นะครับ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปดเมื่อกี้นี้ เห็นเลยเบามาก เบาจัดอะ อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอันนี้ของของแรงนี่ของแรง นี่ของแรง เอ็มเชีย เอ็มเชียโผล่มา ได้ไม่กำมาก ยังไม่ได้คิวเลย
Torpedo tubes at full alert.
โอ้ตาย เล่นมาฟรีเกมชนะเกมเดียวนะผมดูความแลกเกมดิ อืมนั่นแหละ เอาละผมเป็นไงบ้างผมสำหรับ คลิปนี้นะผมคลิปรีวิว Pan Spatial Teton นะผมสำหรับผมนะ ผมว่ามันควร buff buff ตอร์ปิโดนะผม buff ตอร์ปิโดไม่เท่าไหร่ buff แก้การ lag เกมเนี่ยจะดีมากเลย เห็นเป็นหลายหลายครั้งแหละแต่ปีกว่าแล้วมั้ง คือเขาไม่แก้สักทีอ่ะเออมันจะแพ้ตรงไอเกม lag นี่แหละมันเลยทำให้แพ้กระตุกยิงไม่ได้เลยนะผม เห็นปะในคลิปผมผมที่ดูคุณผู้ชมเห็นหลายๆคลิปผ่านมาเนี่ย lag ทุกคลิปเลย นะผม เนี่ยเกมเนี้ยมันดีลำนี้ถือว่าดีนะเพราะว่ามันเป็นเรือประจำบานที่ สู้กับฮวาชิงได้ แต่ว่าควร buff ตอร์ปิโดหนึ่งอืมถ้า damage แรงหน่อยนะผม buff ตอร์ปิโดให้ damage แรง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 เลยอะเออแล้วก็สองแก้การ lag นะผม เกมเนี้ย lag เกินไป lag แบบ lag โคตรโคตรพ่อโคตรแม่เลยเกมเนี้ย เฟรมตกแบบสิบเฟรมนะผม นะครับ อืม ผมอันนี้ผมเคยขอดีไปแล้วนะแต่เขาก็ยังไม่แก้ไปทีนะผมเนี่ยไอ้ขอแล้วขอเรื่องการ lag เนี่ย เนี่ยประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้า เราดูว่าจะเป็นอะไรนะผมอาจจะรีวิว อะไรใหม่ๆหรือไม่ก็อาจจะเอาลำนี้ไปเล่นในอันนั้นผมอะไรวะคุ้มกันเรือบรรทุกสินค้านะเอ้ยเรือบรรทุกน้ำมันนั่นแหละครับเรือบรรทุกน้ำมันนะไม่แน่เพราะว่าไอเนี้ยฟรีฟรีเกมมันนี่คือ lag ทุกเกมเลย โอ้โห ไปผมสำหรับวันนี้ไปแล้วผมบ๊ายบายเจอกันครับจุ๊บๆ